เพราะว่าวันนั้นก็พูด
ให้เสร็จให้เสร็จพิธีก่อน
แม่บุญเรืองพูดแล้วกับ
มองเห็นไหมแม่มันไปข้างหน้าน่ะ
แม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยว เอฟ ซี ดูอยู่จะให้แม่แดงดู สี่ร้อยกว่าคนนะดู เมื่อคืนเมื่อวานพันกว่านะพ่อ
แพรรี่กลับแล้วนะครับ
เกือบสองพันอ่ะ
ก็เนาะ
แพรรี่กลับแล้ว
อ้าว
แพรรี่เขาจะไม่ถนัดอะไรงานรื่นเริงมากเขา introvert ครับแปลว่าชอบอยู่
เขา เซนโตเอ็น
extrovert แปลว่าชอบ
เอากลับแล้วเหรอ
แต่ถ้า ambivert นี่คือทั้งสองอย่างรู้จักไหมเนี่ยไหนลองพูด
introvert ก็โลกส่วนตัวสูง
เอางง
พูดซะจนฟัง
คนแก่
ไหนไหนไหนพูด extrovert
ว่าฝรั่งแถวนี้ไม่ค่อย มี
x x extrovert ambivert
แต่แยกขแมระงงเนอะพระมหาสมปองเนี่ย
อันนี้เรื่องจริงนะ introvert
เยยบ้านบ่
ฮะ
กี่กี่เยยบ้านเนี่ย
แยกขแมบานด้วย
ambivert คือได้ทั้งสองอย่าง
พระอาจารย์
เราเจอตอนกลางวัน introvert กลางคืนออกไปเที่ยว
เยยเขาแม่บ้านบอกอ๋อแม่
พูดได้เจ็บ
ไม่เรียน
จะพูดได้เหรอ
ภาษา
หนูก็พูดได้
โยม
วันเสร็จ
คนชัยภูมิบ่แล้วชัยภูมิแล้วโอดอนนี่แหละนี่
ก็ไปผู้ชาย กีตาร์
ถ้า
แล้วเมียล่ะ
ไม่ต้องแพ้
หน้าเนี่ยแม่กีตาร์ไปแม่
แม่สวยสอเสือรอเรือวอแหวน หนุ่มๆขาว
อาจารย์สมปองก็ไปทัวร์เลยนะ
แต่เสื้อขาวนะผู้ชายสีดำโดนน้ำอ่ะเปียกผู้ชายเสียงไก่ เฮ้ย ไปไหนสงกรานต์เล่นที่ไหน
แต่ยังแก้
ไปเล่นที่ไหน
นี่กระดาษทิชชู่ปะ โนติเซตหนากล่องมันคือมัวๆไหม
เปิดดูนะแม่สวยนะ
วันเดียวกันเลยนั่นน่ะแปดพฤษภาเนี่ย
โอ้โห แต่คนละพศ
แต่พอคนละพศ
อาหารเยอะ
ปีเดียวเอง
ปีเดียว
สนุกมากถ้าเธอไปเล่นที่นั่นเธอจะ
เป็น เออแม่เป็นเนี่ยน้องปีนึง
เพราะว่าชวนเพื่อนนั่งเล่น
แม่
แต่มันไม่อันตราย
อันนี้เกินหนึ่งห้า
แพมันจะอยู่ในน้ำนะ
เขาชำนาญชำนาญ
หน้าหนึ่งห้าป่ะ
ประมาณ สี่ถึงห้ากิโล
เออชัดเป็นไร
ชำนาญหนึ่งห้าเดือนเดียวกันแต่เป็นน้อง
เฮิรตซ์ต่อ
แม่สวย
เขย
ฮะ
แล้วก็
อะไรนะ
แม่สวย
มีมีเครื่องเสียงทุกแพ
อยู่ไหนอยู่ไหน
มันจะมีลำโพง
ไหน
การอยู่การเหรอ
มันยังไม่ได้การน้ำเลย
นี่เหรอ
ท่านมหาสมปองพูดว่า
ใช่ที่ไหนอยู่ชัยภูมิไม่ใช่ป่ะ
ไม่ไม่ก็ว่าไปเล่นแพ
อ๋อ
เออมันร้อนเลยเธอ ฟ้าใสเหนือร้อน
พี่แพรอยู่ไหนหวยซองให้เบิ่งพระยังจะถามหาพี่แพรอยู่ พี่แพรกับแม่แดงแพรรี่อยู่ตรงไหน
ของเล่นอ่ะ
แพรรี่เดินลงไปแล้วค่ะ
ร้านของเล่นมันไม่เจอ ลุงลุงรับปากไม่ให้ มีไหม
น่าจะหิวข้าววันนี้เพราะว่า
ถือกัน ถือกันดีได้กับแม่แพรรี่เนาะ ติงโง่ เมื่อนั้นเอาผ้าไหมไปฝากเพิ่น เอาผ้าไหมไปฝากแกคืนนึง
เอาร้อยหนึ่งบ้างดีกว่าสองร้อยเยอะ
แต่แกแข็งแรงนะคีโม
เมื่อเช้าก็ให้แม่ไป
คีโมเสร็จแกก็มาแข็งแรงเนาะ
ให้แม่ไปสาม
อยากอยากให้แม่
อะไร
ให้กระโดดคอ
ขี้โมนี่
ใช่คีโมเสร็จแกก็สองวันสามวันแกก็มาได้
เก่ง
ตอนแรกแกจะขี่ช้างก็บอกก็กลัว
ไม่มีแล้วเดี๋ยวโอนมาเดี๋ยว
ไม่ใช่แกไม่สบายด้วย
มันขึ้นยากเลยน่ะ
ไป
โอ้แต่พอขึ้นแล้วนิ่งนะเคยขี่ที่อยุธยาโยกนะ
เห็นเห็นเห็นเขาเขาลงให้ให้ให้เต้ยเอาเอาร่มกลางให้ฟอร์ดไหมแค่นั่งดิ
เอางี้ เอาคนเรื่องครับแม่สายเชียงรายก็จะเป็นแบบว่าข้าม
แล้วก็เขาทำเลยนะเขาไม่เดินเขาไม่เจอเขาอยู่เฉย
แม่สวยกับแม่สรวย
แม่บุญเรืองบอกว่า
มันเป็น
ทำไมช้างฟอร์ดอยู่ข้างหลังอ่ะ
มันปล่อยน้ำ มันจะมีอ่าแพประมาณ
โอ้เขาจะแซงไป
หลายร้อยแพ มีร้านอาหารเล็กๆเป็นเพิง
จอดกินหญ้า รู้เขาทำมา
อยู่ริมน้ำเลย อีกประมาณเกือบพันแพพันล้าน
ขอเลขพระใหม่ด้วยนะคะหือ
คนประมาณ โอ้
ยังไง
สี่หมื่น แต่ความยาวมันประมาณห้าโลครับมันก็เลยไม่แออัด ที่จริงมันแออัดแต่มันไปได้เรื่อยๆเพราะน้ำมันไหลแรง
คนเยอะจริง
โอ้พวกเราอยู่ต้นแถวมองไปเห็นริบๆข้างหลังเลย
ผมไปซื้อเขื่อน
น้องมีบุญนะเนี่ย ไม่มีบุญยังไง เอฟ ซี หลงหัวปักหัวปั๊ม
เอ๊ะ
ๆมาเยอะแยะเลย
ใช่เอฟซีอยู่แถวไหน
เวลาสอนอะไรโกรธด้วยนะไม่ใช่ไม่โกรธนะงอนด้วย
เดือนหนึ่งต้องมีต้องร้อยกว่าล้าน
งอนเก่ง
ใช่
ผมรู้จะเอาไปไหนผมเลยฝากธนาคาร
เขาปอด นอยเก่งเวลาเขาบอกอย่างเพิ่นนะก็สิน้อย
ผมให้ธนาคารยึดไป เชื่อไหมเนี่ย
แต่เขาน้องเรียบร้อยดีอยู่
ตอนนี้ผมว่าจะเก็บเงินซื้อจังหวัดบุรีรัมย์ทุกจังหวัด รวบรวมเงิน
เกรงใจในวินนะเกรงใจในวิน
คุยกับท่านเนวินประมาณ สามล้านล้านบาท
คุณโต้เขาบอกแม่แดงเมาลูก
สว่างสุออยเนาะ
แต่ผมเก็บเงินถึงเมื่อไหร่ผมจะซื้อ แม้กระทั่งแม่ก็ได้เนาะถ้าผมซื้อบุรีรัมย์หมายถึงว่าทุกคนก็เป็น
มลิจาก็สดับตอนนั้น
แล้วก็จะ
ใหญ่ใหญ่ไปจุด
ผมสั่งได้หมด
แม่ไงไหม
ท่านเนวินนี่ต้องเดินมาหาผมเพราะผม
ไล่สด
แล้วถ้าถ้าบุรีรัมย์ work เนี่ยผมจะขยายไปซื้อขอนแก่นอุบล แล้วถึงจุดหนึ่งผมจะซื้อกรุงเทพ ไม่เกินอายุเจ็ดสิบผมจะซื้อทั้งประเทศไทย
ศรีสะเกษซื้อด้วยไหม ศรีสะเกษด้วยไหม
ศรีสะเกษ เอฟ ซี ป่ะ
ไม่ไม่จะซื้อศรีสะเกษด้วยไหม นึกว่าจะซื้อแต่บุรีรัมย์
พระอาจารย์อายุน้ำเด้อ
ผมเริ่มจากซื้อหมู่บ้านบุญช่วยก่อน
จ้า
ผมให้แสนล้านขายไหม
อืม
ย้ายออกเลยนะ
ย้ายออกหมดเลยใช่ไหม
ผมให้ผู้ใหญ่เลยหมื่นล้าน วัดนี้ก็ของผมเนี่ย ตู้บริจาคตู้ตู้ต้องโอนเข้าบัญชีผม
เอา
เพราะผมซื้อแล้ว
ตอนนั้นก็ใจดี
สมมติวัดนี้มูลค่าพันล้าน
ไม่ได้มาเต็ม
ไปอยู่ไหมลูกกระชัยมันไหน
ผมให้สองพันล้านเลย แต่ว่าวัดต้องเป็นของผม
ก็ไม่
ทุกซองที่พระได้รับต้อง
แม่ไอ้ก็แต่งตัวแล้วก็ดูดีใช่นะ เออสวยนะไม่เหมือนไม่แต่ง <laughs> ตอนไม่แต่ง
ที่ผมพูดเล่นเนี่ยประเทศจีนทำจริงนะ
แต่ได้ชอบนะ
ที่ผมพูดเล่นๆเนี่ย
วันวันในชุดไม่ซ้ำนะ
ประเทศจีน
ไม่ชอบชอบ
ตอนนี้อย่างเก่งเนาะ
ประเทศจีนเขามีโง่
ชอบแต่ง
เนาะ
โง่
ไปบูดเองเก่ง
เฮ้เฮ้เฮ้
คู่แข่งคุณไม่มี
ไหมนายก
ตอน
ปัญญา
เลยโตมานาสุดเกินเนาะ
ตอนดูตอนลูกกันลู
ที่ผมพูดเล่นเนี่ยจริง
ไม่เคยมันตีกี่หมื่นมันเคยหมื่นมันสเกิลแพรีเต้
ขอแค่
บอก
แต่ยังไง
เนี่ยเนี่ยคอยคือกันคอยกระติดเล่านี่แหละ
เกินโต
อืม
ตอนเราเทศน้ำกันนะ
เทศที่ไหนตีจะเซยโอ้เดี๋ยวเทศให้ในซัก
นั่นแหละ มันก็ติดแก
เพราะว่าแกตลก
ตลก
แต่อันนั้นเขาจะ
หน้าตาก็ดีด้วยหน้าตาดีด้วย
ก็เด็ก
เขาเช่าเก้าสิบเก้า
แพรีเซอร์
เก้าสิบเก้าปีก็คงซื้อแล้วแหละ
หนูไลฟ์สดอยู่นะ
แต่เขาให้เช่า
ขึ้นภาพ
ผมอาจจะพูดเล่นแต่ว่าจีนเขาคงจีนแน่ๆ นี่เริ่มคิดดูมีความรู้ไหมผมพูดอย่างนี้ ผมก็พูดมั่ว
แต่แกน่าสดใสดีนะ
หอมหรือยังหอมหรือยัง
แกเป็นเองดีนะ
เหลือน้อยด้วยหวานไปเยอะ
<laughs>
ผมจะจิ้มเหมือนแพรรี่แล้วนะ แพรรี่จิ้มแล้วนะ
ไลฟ์สด
แพรรี่มันคนเยอะมันไม่ได้ กินเด็กอยู่
เสื้อ
เพราะว่าเย็นเขาก็ไปขายได้ประมาณล้านหนึ่งแล้วเนี่ย
เสื้อสวยดี
เสื้อเล็กนะ แต่เสื้อเสื้อเสื้อเล็กนะ
โอ้แม่เลี้ยง
แม่ไอ้สวยแว่นดำ
สิบครั้งได้ฟังเลยประมาณห้าสิบครั้งนะ
น้องมดต้องใส่กางเกงถึงจะเท่แต่กางเกงขากระบอกเหมือนพี่ตา
วันนี้ สิบห้ารอบ
คนมันจะไปทางนั้น
หวานไม่เดียวรอบละสองอัน
สวย
รอบรวมทั้งหมดสามสิบอัน
แม่พระคนไหนคนไหน
ยายยายพนมมือผมจะอวยพรให้ยายถูกรางวัลที่หนึ่ง ขอให้ยายถูกรางวัลที่หนึ่ง
แม่พระหมดนี่แหละ
หกงวดรวดงวดละตัว
แม่พระ
แม่พระหันหน้ามาหน่อย
แม่พระ
เขาบอกแม่พระคนไหนสวย สวยสวยจะตายยัง
ตัว
มานมานของแม่
ไม่ออกสื่อเนาะ
โอกาสเป็นไม่น้อย
พระ
สวยจะตายยังไม่ออกสื่อ
อายเขา
ขอให้คนที่นั่งอยู่ตรงนี้ทั้งหมดนะครับอันนี้ผมมาร่วมงานบวช
จะมือนะหนูจะมือ
ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง หกงวดรวด
ถามว่า
โอ้
งวดละตัวละตัวละตัวละ
โอ้ จะเจ้ากับจังแมนเนาะ
อะไรนะ เลขข้างหลังออกไหม
ตื้อไป
เลขอะไรแม่เลขอะไร
ปนวงส่งไทยดูกำลังดูบายว่าแต่ปนวงมาดูบายก็ว่าดูจานเบิด
หนึ่งแปดแปดหนึ่ง ออกแน่ๆล้านเปอร์เซ็นต์ภายในสิบห้าปี
ปนวงส่งไทยเนี้ย
โดยสถิติเนี่ยมันจะออกแน่ๆมันจะออกแน่ๆภายในสิบห้าปี
จานเบิดหมด
ข้างในเขาก็บวชกันนะข้างนอกแล้วก็เล่นกันนะ
ตอนนี้ข้าวหมดยัง ไม่ข้าวที่เขามาขายนะหมดยัง
ไปทำก๋วยเตี๋ยว
ช่วงนี้มันช่วงหน้าปังเหรอไม่ช่วง
ไม่หน้าปัง
ทั้งนาปังทั้งข้าวแห้งครับ
เหรอ
ครับเพราะว่าข้าวที่เขาตากจำนำยุ้งฉางครับแม่แดง
บางคนก็ยังไม่เกี่ยวบางคนก็ยังไม่เกี่ยวนะคะ
หอมหรือยังหอมหรือยัง
แต่แม่ไม่ถนัดชอบของเก่า
เขาจำนำ
ของเก่ามันไม่มีเน่า
เข้ารถมาเลยเข้ารถ
แต่ลงหน้าดูเลยตอนจะกลับเนี่ย
ตากแดด
ลง ทองแดงลงสามสิบบาท ดีนะซื้อให้
เงินน้องเงินน้องบริจาคสาติ
เดี๋ยวจะโยนทิชชู่หลอกด้วย
แม่นะก็เราเอาขัง
แม่แต่ว่า
มาจากเขมรเด็กจิปรจิปตินะ
โอ้ อยากไปบวช
เขมรมันมีแสง
ก็ ก็ยังกระยายบานใหญ่ไง เช้าใส
แล้วเราต้องอบไหมพ่อต้องอบไหมขายเนี่ยแล้วแล้วเขาเอามาแล้วก็ไปต่ออย่างนี้เลยค่ะ
เทียบกันเทียนจีนซี
ห่างไหมราคา น้ำหนักหายไหมถ้าแล้วเราขายเปียกเหมือนกันเลย
ถ้า ถ้าเป็นข้าวสดเราก็ส่งสดเลยครับแม่
อ๋อ
ถ้าเป็นข้าวแห้งก็เราก็ส่งแห้งน้ำน้ำหนัก
เรียกว่าเราซื้อมาแล้วเราตากไม่นะ
ไม่ไม่ไม่
ส่งเลย
ไลฟ์สด
ไม่เป็นไรเราพูดเราไม่ได้พูดเรื่อง
เอเอโนโมปีจากคุณซีบ้านเรา
อันนี้อันนี้มีรูปพระไหม
มี มีปนกัน
ไม่รูปพระมีไหม
มี อะไร
เออนั่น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 คืออยู่เอามานะพระไปยิบเขาสั่งอันนี้ยิบเอง
ใช่ไหม
ใช่ยิบ
รูปพระ
ไม่ให้
ใส่
เอาสัก
ใช่ไหม
ไว้ก่อนแล้วพระยิบใส่
เออเออเอาสักสิบอันเอ้ยเอ้ย
ที่โรงเรียน
ในกลุ่มมียี่สิบคน
สอนลูก
ใส่ไหมในนี้ไหม
เดี๋ยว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 ให้พระยิ้มให้
ลูกแม่คน
วางข้างบนแล้วก็พระ
จะใส่ชุดข้างใน
เอาตัวมีรูปพระนี่แหละเพราะเป็นของพระ แต่แต่แม่ได้ยินว่าสีแดงอ่ะมีไหม
สีแดง
สีแดงแบงร้อย
มี แบงค์ร้อยมีแต่ไม่รู้จุดไหน
อ๋อสีแดงแต่เขาไม่รู้
เขาบอกสีแดง
จากสีแดงเยอะ
เขาใส่อยู่เขาใส่อยู่
สีแดงเยอะ
น้องมีมันเต้นเพลง
ไม่พอแล้วอย่างนั้น
เพลงอะไรนะ บางทีเมียใครจะด่า
เขาก็ใส่รวมกัน
มาน่ะเยอะ
สิ
เต้นตอนนี้หลอกจากข้าวเข้า
เอาลูก
ล้านบาทนะแม่ล้านบาท เช็คเงินได้ไง
จะไปฝาก เอฟ ซี
ประมาณสองหมื่นดอลลาร์แล้วตอนนี้
เอฟ ซี เขาขอรูปพระเดี๋ยวเขาไม่ได้เขาบอกให้เอาไปแจกเขา
นี่ค่ะ
สองหมื่นก็ประมาณ
มีมีหลาย
ยี่สิบอันอ่ะประมาณยี่สิบอันอ่ะได้ไหม
แม่ไป
เดี๋ยวจะส่งไปรษณีย์ไปให้เขา
โอเคซ้อมนะ
คนที่เขาช่วยมา
ยังไม่ซ้อม หกพันหนึ่ง ใช่ หกพัน หันหลังมา
เอาสักยี่สิบอันก็พอ
เฮ้ยเฮ้ยถ้ากดตก
ครบยังแม่ครบยัง
มือมือกลางมือกลางมือไว้
ออกมาแล้วนะคะทุกคน
มีเสื้อมีเสื้อทำนี้มีเสื้อ
เอาพอแล้วค่ะพอแล้ว
อ่ามีเสื้อทำนี้ ใครมีร่มไหนร่มไหมแต่เราจะไม่โยนไป
อืม อ่า โยนอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
เดี๋ยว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 สามนาที ตรงนี้ต้องเคลียร์นิดหน่อยนะครับเดี๋ยวพระจะมายืนเด่นๆบอด ที่ฟอร์ดยืนอยู่ มุมนี้